สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา นำเอาโทรศัพท์มือถือมาทำเป็นเว็บแคมโดยการใช้ผ่าน Wi-Fi นั่นแหละนะครับผม คือ แบบ แบบใช้ ใช้ Wi-Fi นะครับผมหรือถ้าเป็น Hotspot ก็อ่า Hotspot ไปแชร์ยังเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับผม แต่ บางทีไม่มีเงิน ซื้อตัวเว็บแคมนะครับผมก็เราสามารถที่จะนำเอาโทรศัพท์มือถือมาทำเป็นเว็บแคมได้นะครับผม ก็ได้ได้เลยนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นโน้ตบุ๊กล่ะครับทำได้ไหมได้เผื่อบางทีไม่มีกล้องหน้ากล้องหน้ามันเสียหายไปนะครับ มา เริ่มกันเลย โอเค มาเปิด Google Chrome ก่อน โอเค นี่ให้เราอ่าพิมพ์ตามนี้เลยว่าเลยว่า iriun webcam นะครับ อ่าจากนั้นก็กดเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับผม ได้มาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งครับโอเคมามาที่ถัดมามือถือ ไปที่แอป Play Store เลยนะครับผมก็ให้เราดาวน์โหลด อ่าค้นหา อ่า นะครับ อ่า อีก นี่ครับผมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับผม อ่าติดตั้งแล้วมาติดตั้งนี้ด้วยนะครับผม ให้กดที่คำว่าเว็บแคมสำหรับหรือเว็บแคม for Windows กดไปเลยนะครับผม โอเคสำเร็จแล้วกดเปิดไปได้เลยนะครับผม อ่ะเนี่ยติดตั้งสำเร็จแล้ว ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมอ่ะกดที่คำว่า yes หรือใช่นั่นแหละนะครับผม อ่ะกดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผม ปุ๊บกด next กด next กด install โอเค เสร็จยัง รอต่อไป นะครับ โอเคกด finish โอเคอันนี้ ติดตั้งแล้วนะครับผม โอเคกดเปิดเลย กดที่คำว่า do not show again กดอ่ะตรงนี้เลยนะครับผม กดขณะใช้แอปกดอนุญาตต่างๆนะครับผมว่ามันได้ไหม มา โอเค มาแล้ว นี่ไง มาแล้วครับผม นี่ไงครับ นี่ สามารถใช้ผ่าน Wi-Fi ได้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองอ่าสลับกล้องหน้าดูนะครับ นี่ไงครับผม นี่ เมียผมถ่ายคลิป เนี่ยก็ได้นะครับผม ก็นำเอาโทรศัพท์มือถือมาทำเป็นอ่าเว็บแคมไร้สายได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ก็อ่ะนี่ไงอ่ะฮะ นี่ นี่ไง เห็นเห็นไหมครับ นี่อ่ะแก้ว อ่ะยาดมตาโวยเซียนยักษ์ ยาดมตาโวยเซียนหรือโวยเซียน <laughs> ไม่รู้อ่ะ อ่ะ นี่ นี่ไง โอเค นี่ไงครับผมก็ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมก็อ่าใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่าขอบคุณกันด้วยนะครับ อ่ะบ๊ายบาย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  ปิด